คุณผู้ชมคะพาไปดูภาพหนึ่งค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สวนน้ำจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะภาพของชายคนหนึ่งสไลด์ลงมาจากสไลเดอร์จากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งล่าสุดเจ้าของสวนน้ำออกมาบอกแล้วนะคะบอกว่าต้องอาศัยความชำนาญเท่านั้นถึงจะทำแบบนี้ได้ค่ะ ภาพนี้เลยจากอีกฝั่งไปอีกฝั่งหนึ่งคุณผู้ชมด้วยความเร็วแล้วก็ความแรงนะคะกรณีมีผู้โพสต์ Facebook ค่ะเป็นคลิปหนุ่มเล่นสไลเดอร์พุ่งตัวลงมาจากด้านบนนะคะจนไปหยุดอีกฝั่งหนึ่งของขอบสระน้ำค่ะทีนี้เนี่ยคือที่คุณผู้ชมเห็นนะคะในคลิปนี่มีคนเล่นกันเยอะเลยแล้วในข้อความนะคะก็ระบุบอกว่าเร็วแรงทะลุสระ วงเล็บขยายสระหน่อยก็ดีนะจ๊ะสวยงามมากน่าไปเที่ยวมากน้ำตกอะไรซับชมพูตำบลบ้านโพดอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์หลังจากมีการโพสต์คลิปนี้คุณผู้ชมปรากฏว่าก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากคนที่เข้ามาคอมเมนต์จำนวนมากเลยนะคะโดยส่วนใหญ่เนี่ยบอกว่าอันตรายน่าหวาดเสียวเพราะว่าในคลิปเนี่ยเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวเล่นน้ำอยู่เต็มสระโชคดีค่ะที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะเหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดขึ้นภายในสวนน้ำน้ำตกซับชมพูจังหวัดเพชรบูรณ์ทางด้านเจ้าของสวนน้ำก็บอกว่าให้บริการสวนน้ำมามากกว่าสิบเจ็ดปีแล้วไม่เคยมีอุบัติเหตุที่ร้ายแรงเกิดขึ้นมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอยู่ตลอดเวลานะคะโดยเฉพาะอาสาตำรวจแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีเจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นลูกหลานเข้ามาช่วยร่วมกันดูแลโดยผู้เขาใช้บริการสวนน้ำทุกคนจะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบส่วนกรณีคลิปที่ปรากฏในโลกออนไลน์เจ้าของสวนน้ำชี้แจงค่ะบอกว่าเป็นการถ่ายกันเล่นในหมู่เพื่อนฝูงของลูกหลานซึ่งชายที่อยู่ในคลิปเนี่ยเป็นหลานของเจ้าของนะคะเป็นหลานของเขาเองซึ่งเจ้าของสวนน้ำก็บอกว่าหลานของเขาเนี่ยมีความชำนาญเพราะว่าเล่นแบบนี้มาสิบปีแล้วเล่นอย่างนี้เป็นประจำทุกวันค่ะ
ต้องชำนาญครับ ใช่ใช่คนของเราเองครับ
อ๋อถ้าคนมาเล่น
ไม่ไม่คนมาเล่นไม่ถึงครับ
มันไม่ไปไกลขนาดนั้น
ไม่ไกลถึงขนาดนั้นครับ <laughs> เพราะมัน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 ไม่เข้าใจส่งตัวเองมาขนาดไหน ประคองตัวเองไปได้ขนาดไหน แล้วเวลาถ้าเกิดว่าจะมีคนขวางอยู่เนี่ยเขาจะเบรกกันเป็น เขาจะหลบหลีกแล้วอะไรก็เป็น เพราะรุ่นตั้งแต่เล่นกันตัวเล็กอะขึ้นมาตัวใหญ่มันก็ชำนาญ
อืมคือก็ยืนยันบอกว่าเป็นหลานของเขาเนี่ยแหละแต่มีการฝึกฝนเล่นด้วยความชำนาญแต่หลายคนเขาเห็นคลิปเขาก็กังวลเนี่ยค่ะ
อ๋อ ก็เล่นแหมลงมาจากด้านบน
อืม
ทะลุน้ำไปขึ้นอีกฝั่งนึงเลยอ่ะ
ขึ้นไปเกยอีกฝั่งหนึ่งอะใช่
อืม
แล้วถ้าคนอื่นเล่นตามแบบนี้แล้วไปทะลุอีกฝั่งนึงแบบนี้บ้างแล้วอันตรายมันอาจจะเกิดขึ้นได้ไง
คนก็กลัว ครับ
อืม
หลานคนนี้เขาชื่อนายจิว
ใช
คือ่นายอมรินทร์อายุสิบหกปีมีฉายานะ
ครับ
เขาตั้งฉายาไว้เลยว่าวัยรุ่นเหนือน้ำ
ก็เหมาะกับเขาดีนะ
อืม
เพราะว่าไม่เคยลงไปในสระน้ำไปทะลุอีกฝั่งหนึ่งที่อยู่เหนือน้ำเขาบอกว่าคือคนที่อยู่ในคลิปเนี่ยแหละครับก่อนหน้านั้นเพื่อนๆของเขาเนี่ยก็ขอให้สไลด์ตัวลงมาเพื่อถ่ายภาพถ่ายคลิปเนี่ยแหละครับ
เหมาะมาก ค่ะ อืม
แต่ก็ออกมาแนะนำว่าไม่ควรทำนะครับที่เขาทำได้เพราะฝึกมาตั้งแต่เด็กๆเหมือน
ค่ะ
อืม
ที่คุณอาเขาบอกเนี่ยแหละครับบอกว่าหลานคนนี้เขาฝึกมาตั้งแต่เด็กๆเลยอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่อย่างใกล้ชิดนะครับส่วนตัวสไลเดอร์ หรือสไลด์ที่เลื่อนลงมาเนี่ยนะครับก็บอกว่ามีมาตรฐานในการก่อสร้างแล้วก็ไม่ได้เป็นอันตรายแต่อย่างใดนะครับ
อืมจริงๆในต่างประเทศมีคลิปแบบนี้ให้เห็นกันเยอะนะคะแต่ว่าที่เขาถ่ายทำกันเนี่ยไม่มีคนอยู่แต่นี่คนอยู่กันเยอะเลยนะ
อ่าเนี่ยเนี่ย
อืม
ยังเล่นน้ำมันอยู่ในนั้นด้วยนะ
อืมอันตรายเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
อ่า
แต่ก็ต่อให้เชี่ยวชาญก็ต้องระมัดระวังนะเพราะว่าถ้าคนที่เล่นน้ำอยู่ไม่ใช่เพื่อนฝูงแต่เป็นนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวเนี่ยก็กังวลว่าเดี๋ยวจะเกิดอันตรายขึ้นได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ